ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ หนึ่ง เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้การศึกษาประวัติโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นในชุมชน ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ประวัติโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นในชุมชน เพิ่มขึ้นร้อยละสาม ครูสามารถจัดการเรียนรู้เป็นแบบอย่างวิชาประวัติศาสตร์ อย่างน้อยหนึ่งคน และสถานศึกษามีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ชุมชน อย่างน้อยหนึ่งแห่ง ประเด็นท้าทายที่ สอง เรื่อง การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ส่งผลให้นักเรียนมีความจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ร้อยละแปดสิบ ได้รับการจัดการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ครู ร้อยละแปดสิบ จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ครู ร้อยละแปดสิบ จัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี และสถานศึกษามีหลักสูตรการศึกษาพิเศษแบบเรียนรวม และการประกันคุณภาพการศึกษาแบบเรียนรวม